แล้วประเด็นนี้ทำให้เกิดปัญหากับโรงพยาบาลในประเทศญี่ปุ่นอย่างไร อ้างอิงจากผลสำรวจสถานพยาบาล ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แห่ง หรือคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนสถานพยาบาลทั้งหมดในประเทศ ของกระทรวงสาธารณสุข แรงงานและสวัสดิการญี่ปุ่น ในปี สองพันยี่สิบสาม พบว่าในจำนวนสถานพยาบาล ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แห่งนี้ มีสถานพยาบาลถึง สองพันแปดร้อยสิบสาม แห่ง หรือคิดเป็นสัดส่วน ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เคยรับผู้ป่วยชาวต่างชาติ ในจำนวนนี้ส่วนใหญ่ให้ข้อมูลว่ารับผู้ป่วยชาวต่างชาติ สิบ คนหรือน้อยกว่านั้น แต่ก็มีโรงพยาบาลบางแห่งที่ให้ข้อมูลว่าเคยรับผู้ป่วยชาวต่างชาติมากกว่า หนึ่งพัน คน อย่างไรก็ดีในจำนวนสถานพยาบาลทั้ง สองพันแปดร้อยสิบสาม แห่งนี้พบว่ามากถึง ห้าร้อยสิบหก แห่ง หรือคิดเป็นสัดส่วน สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เกิดปัญหากรณีการค้างชำระค่ารักษาพยาบาลจากผู้ป่วยชาวต่างชาติ และที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นคือ มีสถานพยาบาลแห่งหนึ่ง เคยต้องเจอกับกรณีการค้างชำระค่ารักษาพยาบาลจากผู้ป่วยชาวต่างชาติ สูงสุดถึง สี่สิบ เคสต่อเดือน ขณะที่ยอดค้างชำระสูงสุดต่อเคสที่พบคือ สิบแปดจุดสี่หก ล้านเยน หรือราว สี่ ล้านกว่าบาทไทย ซึ่งสูงกว่าตัวเลขสูงสุดที่เคยสำรวจในปี สองพันสิบ ที่อยู่เพียง ห้าจุดสองสอง ล้านเยน หรือราว หนึ่ง ล้านกว่าบาทไทยเท่านั้น อีกทั้งกรณีการค้างชำระค่ารักษาพยาบาลจากผู้ป่วยชาวต่างชาติที่มีมูลค่าเกิน หนึ่ง ล้านเยน ยังมีจำนวนมากถึง สี่สิบสอง เคสด้วย สูงกว่าการสำรวจในปี สองพันสิบ ซึ่งมีเพียง สิบสอง เคสเท่านั้น